เอาทางนู้น เอาวิ่งไป <laughs> เอาไปโน้นก็ไม่ลากรรมการเอาไปลากรรมการก่อน
ให้ไปด้วยกันได้ไปไหน
เดี๋ยวเขาไปลากรรมการครับ ไปไปลากรรมการครับ
เฮียหมูนะ
ครับผมเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันตามน้องกันฮะ อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวมาใครถ่ายเดี๋ยวมาถ่ายรูป จริงเหรอ <laughs> แต่เขาไปลากรรมการจ้ะ
เล่นกีฬาฆ่าคน
นี่นี่ไปลาไปลาไปลาครูนิวก่อน
กับสนามโลกี เลือดที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชายภูเขาและลำธารดังสุสานโลกี
อ่าเขาไปลากรรมการ
ผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากคนนี้ถึงศพนักรบนิรนาม
เดี๋ยวไปส่งน้องขึ้นรถ
พงไพเขาทองไปทุกเขตทางนักรบเนื้อนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดใจปืนทั้ง ถึงเที่ยงวัน หนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จะหายขาดแฟนพวงดวงไม่วันเป็นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
อ่าไปแล้วไปแล้ว น่าจะออกข้างหลังเลยครับมนุษย์อะ
ตำรวจทหาร
ไปแล้วตามไป
อาสาลูกพ่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงคราม
อ่านี่น้องต้นข้าวมาลามาลาคุณครูนะครับ น้องต้นมาลาคุณครู น้องต้นข้าวมาลามาลาลาคุณครูลาคุณครูไปแล้ว <laughs> คนมาขอถ่ายรูป อ่ามีคนประกบกันนะ อ่าพ่อ สวัสดีครับโอ้พ่อยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะพ่อยังหนุ่มอยู่เลย อ่าไปส่งต้นข้าวขึ้นรถ
ทำไมหนูไม่ไปเอารถให้ลูก เดี๋ยวจะคนห่วงรอย
อ้าวพ่อไปเอารถแล้ว ไปแล้วอ๋อ เขาเดี๋ยวไปเอาไปขึ้นข้างล่างหรือรอนี่รอนี่รอนี่อ้าวลงไปข้างล่างเลยพอแล้วเดี๋ยวให้น้องเป็นส่วนตัวดีกว่านะครับ โอเคขอบคุณทุกคนให้น้องเป็นส่วนตัวดีกว่านะครับ เพราะว่าต้องไปขึ้นรถแล้วนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ